เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2565 กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจัดกิจกรรมสนามนอกห้องเฟสติวัลให้น้องๆเยาวชนและผู้ที่สนใจได้มีโอกาสเข้าร่วมพื้นที่เล็กๆ ได้เข้ามาทำความรู้จักกับกีฬา และเข้ามาลองเล่นกีฬาต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล มวยไทย บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน สปอร์ตสแต็คกิ้ง และกีฬาน้องใหม่ไฟแรงสุดๆ อย่าง อีสปอร์ต ค่ะ โดยภายในงานมีนักกีฬามืออาชีพที่จะมาพบปะพูดคุย ทั้งยังแจกเทคนิคการเล่นกีฬาชนิดต่างๆ รวมถึงเคล็ดลับการฝึกซ้อมภายในงานวันนั้นอีกด้วยค่ะ
ขอสวัสดี Chinese New Year นะคะค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆนักข่าวนะคะ แล้วก็กองทุนทำงานไปร่วมกันนะคะ อย่างนี้แล้วก็สร้างสรรค์ต่อไปนะคะ เราก็ยินดีสนับสนุนการทำงานของพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วัตถุประสงค์นะคะของกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็คือมันเป็นสนามนอกห้องนะคะ ชื่อของมันเนี่ยชัดเจนเลย ว่าเราเอาสนามเนี่ยให้มันอยู่นอกห้อง แล้วทำยังไงให้มันนอกห้องแล้วมันน่าสนใจ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราพบว่าถ้าเกิดว่าเราจะให้มีนักกีฬาระดับทีมชาติไทยนะคะในชนิดกีฬาต่างๆ ซึ่งกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยมีชนิดกีฬาถึง 89 ชนิดกีฬาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเชื่อว่าเยาวชนเนี่ยจะต้องมีความชอบในชนิดกีฬาใดกีฬาหนึ่งใน 89 ชนิดกีฬาแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่าเยาวชนมีความชอบมีความรักฝึกฝนอย่างเต็มที่นะคะเต็มพลังแล้วก็ร่วมกับการที่สนับสนุนจากทางกองทุน แล้วก็ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ แน่นอนเลยว่าเราอาจจะได้นักกีฬาระดับทีมชาติเกิดขึ้นมาในชนิดกีฬาใดกีฬาหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือว่าต้องให้เขาเล่นให้สนุกก่อนนะคะ นี่คือความตั้งใจอย่างแรงกล้าของทางกองทุนแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ คือต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทำประชาสัมพันธ์ แล้วก็ภาพออกไปเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนนะคะ ติดต่อมาเยอะมาก อยากให้โครงการนี้ไปอยู่ในจังหวัดต่างๆ หรือในภาคต่างๆก็ได้นะคะ โดยเฉพาะปีงบประมาณ 2566 ซึ่งตรงนี้เราก็ยอมรับว่าจากการทำงานของพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็น้องๆที่เป็นนักกีฬาทั้งทีมชาติ แล้วก็เคยเป็นอดีตนะคะ นักกีฬาทีมชาตินะคะ แล้วก็มาปัจจุบันก็เป็นนักกีฬาอาชีพนะคะ ในหลากหลายชนิดกีฬาเนี่ยเราจะพบว่าทางจังหวัดต่างๆ หรือในภูมิภาคเขาบอกว่าไอ้สิ่งแบบนี้ช่วยไปที่ภูมิภาคด้วยได้ไหม เพราะว่านักกีฬาที่โตมาเป็นนักกีฬาทีมชาติส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัด คือเรื่องของการทำสนามนอกห้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็คือมันมีธีมของมัน แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่ามันมีความเป็นจริงแล้ว แล้วก็มีที่สนใจของคุณพ่อคุณแม่น้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ และที่สำคัญคือผู้ใหญ่ใจดีของบ้านเมืองเราก็มีความสนใจในเรื่องนี้ และอยากจะผลักดันนะคะสู่เยาวชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เป็นนำร่องครั้งที่1นะคะ เราอยากจะให้เกิดครั้งที่2ครั้งที่3ไม่ใช่นำร่องแล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่เกิดข้อผิดพลาดยังไงต้องกราบขอประทานโทษนะคะ แต่ว่าเราก็จะปรับปรุงนะคะ ให้มันสนามนอกห้องเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็เข้าถึงประชาชนมากกว่านี้ค่ะ
ครับก็ ขอฝากเยาวชนไทยทุกๆคนนะครับ อยากบอกว่า กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ฟรีนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นมี free space ให้กับทุกๆคนได้เขาเรียกว่าได้ออกมาเล่นกีฬา ใครที่ยังรู้สึกว่ากีฬาเนี่ยเป็นการแข่งขันเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าครั้งนี้มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกว่า relax ขึ้น แล้วก็ได้เจอเขาเรียกว่า ได้ออกมาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆเราอาจจะได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นครับนอกเหนือจากการเล่นโซเชียลครับผมซึ่งและในงานนี้นะครับจริงๆจุดเด่นเลยคือเรามีพี่ๆนักกีฬาทีมชาติจริงๆนะครับผมเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เข้ามาเขาเรียกว่าได้พูดคุยแล้วก็ได้เรียกว่าได้ลองเล่นด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยด้วย เขาเรียกว่าแนะนำเทคนิคให้กับน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็ขอฝากน้องๆเยาวชนไทยทุกๆคนนะครับอยากบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ฟรีแล้วก็ดีมากๆครับ จริงๆแค่เดินเข้ามาในงานก็สามารถเข้ามาคือเรามาตัวเปล่าได้เลยนะครับผมขอแค่มีใจที่รักแล้วก็กล้าที่จะเล่นกีฬาครับผมเดินเข้ามาปุ๊บเราก็ได้สามารถเริ่มต้นได้เลยครับ
คือมันก็จะมีห่วงระยะเวลาที่เราเนี่ยต้องใช้สถานที่ของสามย่านมิตรทาวน์เราเลือกที่นี่เนี่ยเพราะว่าเป็นใจกลางนะคะในการที่จะเดินทางด้วยนะคะแล้วก็เป็นศูนย์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่าในช่วงระยะเวลาที่จะต้องจัดอยู่ประมาณ1สัปดาห์เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เพียงพอต้องบอกเลยไม่เพียงพอแต่ว่าเป็นการกระตุ้นว่าขอให้น้องๆนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติน้องๆจะเจอหลากหลายชนิดกีฬาแล้วก็ติดต่อเข้ามาที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเพื่อที่จะสอบถามแล้วเราก็จะมีเหตุการณ์หรือว่าเขาเรียกว่ากิจกรรมกีฬาดีๆอย่างนี้เพื่อที่จะตอบสนองโจทย์ของ พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะแล้วก็เยาวชนของประเทศไทยว่าเราจะชอบกีฬาอะไรหลายๆคนนะคะชอบฟุตบอลนะคะก็กราบเรียนเลยว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปที่สนามใหญ่นะคะแล้วก็ติดต่อใครก็ไม่รู้อย่างน้อยก็เข้าสู่กองทุนกองทุนก็จะได้ช่วยนะคะเป็นตัวที่จะเชื่อมระหว่างตัวน้องๆกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยทั้ง 89 ชนิดกีฬา